สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้อยากจะพูดตำแหน่งที่ช่วยเซลล์ได้มากเลยนะครับ อยากจะกล่าวถึงหน่วยนี้มากๆ นั่นก็คือ Product Manager Team นะครับ หรือทีมที่ดู Product หรือคนที่ดู Product โดยเฉพาะนะ ถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับสำหรับองค์กรที่มีความซับซ้อนสูงนะในการขายนะครับ มีโซลูชันค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย จำเป็นจะต้องมี Product Manager นะครับ Product Expert อย่างเงี้ยอ่ะผมใช้คำพูด ให้มันเข้าใจง่ายนะครับ ทำไมต้องมีนะ คืออยากให้ดูอุตสาหกรรมที่ใกล้ตัวเรามากๆเนี่ยก็คือรถยนต์นะครับ เพราะว่ามันใกล้ตัวแล้วเราน่าจะมีประสบการณ์ในการไปซื้อรถเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไป ตามยี่ห้อรถ ที่เป็นยี่ห้อดังๆเนี่ยนะครับ หรือถ้าผมคุ้นเคยมากก็จะเป็นพวกรถยุโรปเนี่ยจะมีคนคนหนึ่งเลย สวมเสื้อโปโลมาแล้วก็สกรีนข้างหลังว่า Product Genius Product Expert ถามว่าทำไมต้องมีครับ อย่างแรกเนี่ย ควรจะต้องสร้างตำแหน่งนี้เพื่อให้คนคนนี้เนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องสินค้าแบบทุกซอกทุกมุมนะครับ Product Expert เนี่ยไม่ได้รับผิดชอบเรื่องยอดขายโดยตรงเท่าเซลล์อยู่แล้ว จะรับผิดชอบทางอ้อมถูกไหมถ้า Product Expert ทำงานได้ดีก็หมายความว่าเซลล์เนี่ยจะมีความรู้นะครับ มีความสามารถในการขายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว Product Manager ทำอะไรนะครับ Product Manager เนี่ยถ้าเกิดในเชิงของการช่วยพนักงานขายก็คือการอัปเดต ทุกซอกทุกมุมนะครับ ผมใช้คำนี้เกี่ยวกับสินค้าบริการโซลูชันทุกอย่าง นอกจากนี้เนี่ย Product Expert จำเป็นจะต้องเคยใช้สินค้าทุกอันด้วยนะครับ อย่างถ้ารถยนต์เนี่ยก็คือเคยขับมาแล้วทุกรุ่นที่มีนะใน ในที่ขาย หรือถูกส่งไปอบรมอย่างเงี้ยไปอบรมทางเทคนิคนะครับ ไม่ใช่อบรมแค่การขายนะ แต่เป็นทางเทคนิคในเชิงของสเปค ในเชิงของคุณสมบัติต่างๆนะครับ ในเชิงของ การทดสอบทดลองอย่างเงี้ย คือ Product Expert จำเป็นมากที่จะต้องเคยขับอย่างเงี้ย หรือเคยใช้งานนะครับ นอกจากนี้ครับ อันนี้จุดสูงสุดของ Product Expert เลยนะ ก็คือเรื่องของ การเทรน กับสินค้าคู่แข่งครับ นะ ต้องบอกเลยว่าองค์กรชั้นนำเนี่ย หรือถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี ไม่เป็นไรเลย แต่คุณสามารถเอาของคู่แข่งเนี่ยมาชำแหละ ใช้คำนี้นะครับชำแหละ เอาแบบให้รู้หมดเลยครับ ถึงขั้นว่าต้องใช้ของคู่แข่ง ต้องขับของคู่แข่งอย่างเงี้ย ทดสอบของคู่แข่ง เพื่อให้มันเจอจนได้ครับว่าไหนเนี่ย คู่แข่งเด่นหรือด้อยกว่านะครับ อันนี้คือจุดสูงสุดของ Product Expert เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ เวลาที่ Product Expert เนี่ยศึกษาอะไรมาหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาต้องทำต่อครับ คือการทำ Product Training นะ Product Training โดยเฉพาะ เซลล์เนี่ยมีทักษะการขายที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ มีฐานลูกค้ามี Account ต่างๆนะ Product Manager Product Expert โฟกัสแต่ Training ก็พอนะครับ สไลด์นะครับ การทำ demo การทำทดสอบอะไรอย่างเงี้ย ต้องจัด session อย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนั้นคือ เค พี ไอ หลักเลยนะครับ นอกจากที่จะมีการจัด session แล้วทดสอบเนี่ย นั่นแหละครับ ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้การทดสอบเนี่ยสำคัญมากนะครับ ก็คือการออกแบบข้อสอบต่างๆ อย่างเงี้ย การออกแบบเรื่องของตัวโจทย์ต่างๆนะครับ ให้มันเป็นแบบทดสอบที่ทำให้ตัวของนักขายเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจนะครับ สามารถที่จะประเมินผลตัวเองได้นะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากของสิ่งที่ Product Expert จะต้องทำกับเซลล์เนี่ยทุกๆ ครั้งเลยนะครับ ทุกๆเดือนเลยก็ว่าได้นะ ยิ่งถ้าองค์กรไหนแบบ มีความซับซ้อนสูงและสินค้าเยอะมากเนี่ย อย่างผมเคยอยู่เดลใช่ไหม Product Expert นะครับ train แทบจะทุกอาทิตย์เลยครับ บางทีมีสินค้าแบบอัปเดตใหม่ๆ อย่างเงี้ย Product Expert จับ train เลยนะครับ เขาก็จะจัด session มาให้เราอย่างเงี้ย train ยังไม่พอต้องต้องทดสอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวเซลล์ครับก็จะมีความสามารถเนี่ยสูงมาก ไอจุดชี้ขาดเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเห็นว่าเซลล์เราอะ ขายเก่งหรือไม่เก่งด้วยนะ คือ เรื่องของความรู้เกี่ยวกับคู่แข่งเนี่ยแหละ มันจะทำให้เซลล์อะรู้ unique selling point นะครับ ระหว่างก็คือจุดเด่นน่ะระหว่างถ้าเทียบกับเราหรือว่าคู่แข่ง หรือถ้าด้อยกว่าเนี่ย เราก็จะหาจุดที่สามารถ สร้างความแตกต่างได้อย่างเงี้ย หรือว่าจุดหลีกเลี่ยงที่เวลาเผชิญหน้ากับคู่แข่งเนี่ย เอออะไรที่เซลล์ควรจะเลี่ยง หรือว่าควรจะ เข้าเผชิญหน้านะครับ เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเซลล์เนี่ยมีความสามารถแบบเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ตัวนี้คือสิ่งที่เราควรจะมี Product Expert นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคือการช่วยทีมเซลล์นะครับในการตอบคำถามเชิงเทคนิค นะ เวลามี meeting สำคัญเนี่ย Product Expert สามารถเข้าร่วมการประชุมได้นะครับ เพื่อทำให้การแก้ไขข้อโต้แย้งเนี่ยเกี่ยวกับทางเทคนิคนะ สามารถ ใช้ Product Expert เนี่ยทำงานตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งส่วนนี้ผมให้คะแนน สูงมากในการแบบช่วยปิดการขายนั่นเองนะครับ หรือถ้าในวงการ Engineering เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าตำแหน่ง Pre-sale ก็ได้นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป็น Engineer นะ แล้วก็ช่วยเซลล์ในการแบบ ทำ solution หรือดู solution นะครับ ดูโจทย์ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างความแตกต่างนะครับ ในการขายได้ได้เป็นอย่างดีนะ ผมเลยมองว่าควรจะนะครับลงทุนนะใช้คำนี้กับคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญตรงนี้ จะหาจากอะไรได้บ้างนะครับ วุฒิที่เหมาะสมวุฒิที่ต้องการนะครับ ก็คือเรื่องของตัววุฒินั่นเองนะครับ อย่างเช่นสินค้าเราเป็นเชิงเทคนิคเนี่ย เราก็เอาวุฒิ อ่าเช่นวุฒิ engineer อย่างเงี้ย อย่างผมขายคอมใช่ไหมก็ จะเป็น engineer นะครับ computer engineering อย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเกี่ยวกับรถยนต์ก็อาจจะเป็นแบบวิศวะเครื่องกลอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนครับตอนสัมภาษณ์เนี่ยต้องวัดผลอยู่แล้วว่าเขามีความชอบไหมเขามีความ แบบอยากทำตำแหน่งนี้แบบเกิดมาเพื่อตรงนี้มันก็ต้องทดสอบทัศนคติอะครับกับการสัมภาษณ์ในเชิงเทคนิคว่าคนนี้เขามีความรู้ในสิ่งที่เราขายมากแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่ทำให้ ส่วนของ Product Expert เนี่ยทำงานได้ดีนะครับแล้วก็สามารถทำงานกับเซลล์ได้ มีจัดอบรมครับแน่นอนครับก็ต้องให้ Product Expert เนี่ยด้วยความว่าเขาเป็นเทคนิคมาก่อนเนี่ยเราอาจจะจัด session ในการ ให้เขาไป train นะครับเรื่องการสื่อสารนะครับอย่าลืมว่าเขาต้องทำงานกับคนอยู่แล้วนะครับสองคนแน่นอนครับหนึ่งก็คือทีมเซลล์นะครับสองก็คือตัวลูกค้านะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ Product Expert สามารถสื่อสารได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งเซลล์ทั้งลูกค้าเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นการเอาภาษาเทคนิคมากๆเนี่ยมาแปลงเป็นภาษาเทคนิคนั่นแหละแต่ว่าเป็นเทคนิคที่เข้าใจง่ายไม่ใช่แบบสอนเซลล์แล้วมีแต่คำศัพท์อะไรยากๆเกินไปอย่างเงี้ย Product Expert จะต้องแปลงตรงนี้นะครับแน่นอนว่าเขาจะต้องมีความชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับการทดสอบเกี่ยวกับการทดลองด้วยนะเกี่ยวกับการแบบใช้สินค้าคู่แข่งแบบนี้เขาจะต้องแบบอุทิศเวลานะครับในการแบบชำแหละแล้วก็สร้างมาเป็น report นะครับบอกทาง ตัว ฝ่ายขายนะครับหรือว่าทาง หัวหน้าทีม Product นะครับหรือว่าส่วนปฏิบัติการนะมันก็จะทำให้การทำงานในส่วนนี้คือมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับก็อยากจะให้คุณนะครับ มองตำแหน่งนี้นะพิจารณาตำแหน่งนี้นะผมค่อนข้างให้เครดิตโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจหรือทำอยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช้ Specialist เยอะๆนะครับ แนะนำว่าสามารถสร้างประโยชน์นะครับให้กับองค์กรคุณโดยเฉพาะการ การทดการเทียบอย่างเงี้ยการต่อสู้กับคู่แข่งเนี่ยจะทำให้เซลล์มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นนะครับก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับคอร์ส Sales Director วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับเปิดแล้ว อันนี้ก็ทยอยทยอยลงกันมาบ้างแล้วนะครับยินดีมากนะครับเรียนสองวันเต็มนะโนโวเทลสุขุมวิทยี่สิบนะสนใจก็ทักมาที่เพจหรือว่า message มาได้เลยนะครับแล้วพบกับคอนเทนต์ กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ